นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกาย ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผม YouTube ช่องนักบุญพาชิมก็เดินทางล่อนเล่พเนจร มาแล้วครับ ชิมอาหารตามที่ อยากจะกินก็เวลาหิวก็เดินมาหาข้าวกินอะไรกินไปตามระยะเวลาที่เราต้องการนะครับ ครับ นักบุญพาชิมก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาพาชิม อาหารอะไรประมาณนี้ก็ตามอัจฉริยภาพครับ ครับเดินทางร่อนเล่พเนจรมา ครับ ก็ดูว่าวันนี้เราจะกินอะไรได้มั่ง โอ้โหนี่อาหารเพียบเลยครับ ข้าวแกงราคาถูกครับข้าวแกงราคาถูกครับ ข้าวแกงราคาถูกแล้วก็เราดูว่าเรา จะกินอะไรดีนะครับ นี่ ข้าวเพียบเลย แต่วันนี้ยังไม่มีคนมากินเลยเดี๋ยวก็จะ นี่อาหาร เพียบ ผมจะกินข้าวก่อนผมหิวข้าวเดี๋ยวผมจะกินข้าวก่อน นี่นี่นี่ครับ พนักงานยี่สิบตักข้าวไว้หน่อยครับ พี่จ๋าข้าวหน่อยจ้า กินนี่นะจ๊ะ ก็ มานั่งกินข้าวไปด้วยแล้วก็จะพูดถึงคลิปภาคต่อครับ เดี๋ยวผมจะนั่งกินข้าวไปด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยว คลิปนี้ผมก็จะเล่าเรื่อง เกี่ยวกับ คดีของน้องชมพู่ครับเป็นคลิปภาคต่อที่เป็นคดีของน้องชมพู่นะครับ เอาเป็นว่า คดีนี้มันก็ยังเป็นปริศนาครับแล้วก็สืบสวนสอบสวนจากไทม์ไลน์ เด็กน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายไปจากบ้านนะครับก็ยังเป็น ปริศนาแล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็ยึดตามพยานหลักฐานที่มีอยู่ครับผม มันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องหาพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่แล้วก็ให้ได้พยานหลักฐานชัดเจนครับอ่าภาคต่อก็คือภาคต่อที่คลิปที่แล้วที่ผมเล่าเรื่องว่า เอ่อเขาไปสาบานกันที่วัดถ้ำภูผาแอกนะครับตาชาญอ่าตาของน้อง เอ่อตาของน้องชมพู่ครับ ก็ได้นำทีมครอบครัว อ่าของแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็ทีม ครอบครัวของลุงพลครับ ไปสาบานที่ วัดถ้ำภูผาแอกครับผมแล้วก็ ไปทั้งครอบครัวแม่น้องชมพู่ทั้งครอบครัวลุงพลครับ แล้วก็ทั้งหมดก็จะมีญาติของ ญาติของ ลุงพลอ่าญาติของแม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพลครับครอบครัวลุงพล ครอบครัวป้าแตนลุงพลครอบครัวแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่แล้วก็ ญาตินะครับเครือญาติที่อยู่ใกล้ชิดกันอ่าน้าแต่น้าเสริมอ่า ครับก็ไปกันทั้งครอบครัวครับก็จากคลิปช่วงแรกที่เล่ามาก็คือคลิปที่เป็นข่าวนะครับ อ่าเป็นข่าวมาก่อนอ่าแต่ข้อมูลยังไม่หมดก็คือคลิป ตัวที่เขาไปสาบานกันทีนี้ลุงพลก็ไม่ได้อยู่ในฉากสาบานสักเท่าไหร่ แกก็ไปชะเง้อดูเขาอ่าพูดคำสาบานที่ตาชาญเขียนมาเพราะว่าคือแกได้ยินไม่ชัดนะครับประมาณนี้ประเด็นข่าวเขาออกมาก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายแกก็ออกไปสาบานเดี่ยวๆคนเดียวแล้วก็เอาธูปไปทีนี้ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดก็คือแกไปจุดธูปแล้วแกเอาธูปปักไอ้ปักกลับด้านอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ข้อมูลนี้มันก็เป็นข้อมูลที่แบบว่าเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับแต่ละคนก็มี หลายๆอย่าง มาเป็น คือเป็นทักติกของแต่ละคนนะครับหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับข้อมูล การ จุดธูปอ่ะ การจุดธูปคนบอกว่าจุดธูปกลับด้านมันก็จะเป็นการที่ บางคนก็บอกว่าเป็นสะกดวิญญาณบางคนก็บอกว่ามันไม่ดีคือปักธูปกับคำสาบานหรือเปล่าอ่าหรือไม่สาบานอะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนะฮะ อ่าแต่ทีนี้ ก็มีอีกความเชื่อหนึ่งก็ลุงพลก็ได้มาออกว่าอ่ามาบอกออกมาให้ข่าวอะไรประมาณนี้แล้วหมอปลาก็ออกมาให้ข่าว ทางหมอปลาบอกว่าอ่าหมอปลาเป็นคนอ่าบอกลุงพลนั่นแหละครับให้อ่าจุดธูป ปักกับอีกด้านหนึ่งนะครับ ปักกับอีกด้านหนึ่งแล้วก็ มันจะธูปเนี่ยจะได้ย้อนกลับไปหาอ่าจะย้อนกลับไปหาคนที่กระทำผิดอ่าคนที่กระทำผิดหรือคิดร้ายอะไรประมาณนี้ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือก็แต่ละคนก็แสดงความบริสุทธิ์ใจครับทางฝ่ายของพ่อแม่น้องชมพู่ก็ ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจอ่าแสดงความบริสุทธิ์ใจไปสาบานแล้วก็ดื่มน้ำสาบานครับก็มองเห็นภาพทั้งสองครอบครัวครับมองเห็นภาพทั้งสองครอบครัวว่าได้ไปดื่มน้ำสาบงสาบานครับ ก็เอาประเด็นนี้มามองเลยว่าประเด็นที่เป็นหลักก็คือว่าการจริงใจไปสาบานของแต่ละครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นการรวมน้ำใจครอบครัวและก็ตัว ลุงพลเองเนี่ยกลายเป็นว่า เขาก็ทำตามวิธีที่หมอปลาแนะนำอ่าแต่ทางไอ้มันก็มีหลายๆคนอย่างอย่างเนนแอร์อ่า แจ็คจิวอ่ากุมารทองคือมันเป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่ออ่าความเชื่อเนี่ยมันมันวัดจากอ่ามันวัดจากความเป็นจริงไม่ได้เป็นความเชื่อเออแต่ถ้าทำแล้วมันดีก็โอเคครับอย่างหมอปลาแนะนำให้ลุงพลบอกว่าอ่าจุดธูปปักกลับด้านแล้วมันจะย้อนกลับไปหาคนที่กระทำผิดโดยเร็วเร็วทันใจอะไรประมาณนี้มันก็เป็นเรื่องที่ที่หมอปลาคิดถ้ามันเป็นเรื่องดีก็ทำแค่นั้นเองครับ ก็มันไม่ได้มีอะไรมากมายแต่จากไทม์ไลน์ข่าวที่ออกมาก็ คือลุงพลก็พูดทำนองว่าคือจุดธูปไอ้ หลวงพ่อที่อยู่วัดพระธาตุภูผาแอกเนี่ยท่านแพ้ควันธูปด้วยลุงควันธูปมันเยอะลุงพลก็เลยอ่า กลับ ด้านธูปด้วยอะไรประมาณนี้มันก็เกี่ยวกับหมอปลาบอกลุงพลด้วยอ่าบอกลุงพลด้วยว่าคืออ่าลุงพลอาจจะไปเก็บธูปที่เขาปักอยู่แล้วไปกลับด้านด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็หมอปลาแนะนำให้แกปักธูปกลับด้านด้วยอ่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นความเชื่อแหละครับว่ามันจะ เป็นความเชื่อ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาข้าวก่อน ฮะ นี่ครับ อ่าแล้วก็นี่ด้วยครับ แล้วก็ ไข่ด้วยจ้ะ ครับเดี๋ยวสั่งข้าวเนี่ยไข่ไข่ด้วยไข่ด้วยนี่นี่ไข่นี่ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ ทีนี้ก็เดี๋ยวตามกันต่อครับเดี๋ยวผมเล่าต่อแล้วกัน เคสเคสอย่างเงี้ยครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับคนในสังคมต้องตีแปลว่าเออมันเป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลอ่าอย่างหมอปลาก็มีความเชื่อว่าการปักธูปกลับหัวเนี่ยมันจะย้อนกลับไปหาผู้ที่กระทำผิดในคดีของน้องชมพู่ แล้วก็อ่าแจ็คกิวกุมารทองเขาก็บอกว่าก็มองกว้างๆครับ ก็ทำได้ครับมันไม่ไม่ส่งอ่าเขาก็มองว่ามันไม่ส่งผลอะไรอ่าแล้วก็ ทางอ่า หมอช้างเขาก็บอกว่าการปักธูปกลับหัวเนี่ยอ่ามองกว้างๆนะครับเขาบอกมองกว้างๆว่า มันเป็นการที่ อ่าสะกดวิญญาณหรือเกี่ยวกับวิญญาณหรืออะไรต่างๆนะครับมันเป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นและส่วนบุคคลอะไรแต่หมอปลานะบอกว่า ส่วนตัวลุงพลนะไม่กล้าปักธูปกลับหัวหรอก อ่าแต่หมอปลาเป็นคนแนะนำไปว่าคดีมันจะได้เร็วขึ้นอ่าคนกระทำผิดมันจะได้ย้อนกลับไปหาคนกระทำผิดได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มันเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลในท้องถิ่นหรือเป็นความเชื่อครับใช้วิจารณญาณคนในสังคมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ความเชื่อเนี่ยมันไปบอกใครไม่ได้ว่าจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อคนคนนี้ต้องทำสิ่งนี้เพื่อคนคนนี้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ความดีที่มีอยู่ในจิตใจของเราความดีที่มีอยู่ ที่เราตั้งมั่นอยู่ เราจงเชื่อในความดีของเราครับ หนึ่งความจริงใจที่เรามีอยู่ ต่อให้ใครมาใส่ร้ายเราเท่าไหร่ แต่ความดีที่เรามีอยู่ในใจหรือความจริงใจที่เรามีอยู่ เทวดาฟ้าดินท่านเห็นครับ ท่านก็จะให้พรนั้นกับคุณครับผม จงเชื่อในเทวดาฟ้าดินจงเชื่อในความดีที่เรามีอยู่ครับ ความดีที่เรามีอยู่มันก็ คือหลายๆเหตุผลแต่ลุงพลเนี่ยเขาก็สาบานอ่าเขาก็ได้พูดถึงอ่าพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นความเชื่อว่าเขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคู่บ้านคู่เมืองอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นความเชื่อที่เขาเชื่อ แล้วก็หมอปลาก็มีความเชื่อของหมอปลาครับหมอปลาเขาเชื่ออย่างนั้นแล้วหมอปลาเขาก็เป็นคนดังในโซเชียลด้วยเป็นมือปราบสัมภเวสีเออ พอคนติดตามเขาเยอะเขาพูดมันก็ มีน้ำหนักกับกับผู้คนนะครับก็ต้องมองเป็นมุมมุมอย่างอย่างความรู้สึกแต่โอเค ก็ ที่ลุงพลปักธูปกลับหัวก็ได้มาอธิบายแล้วอ่าแต่ความเป็นไปได้ก็มีคือผมเชื่อว่าหลวงพ่อแพ้ควันธูปอ่าก็เอาเอาธูปกับปักกลับหัวได้โอเคมันเป็นความเชื่อ แต่ความเชื่อส่วนหนึ่งจาก เณรแอร์ก็บอกว่ามันไม่ดีอ่าเป็นการกลับคำสาบานเป็นการนี่อ่าก็เป็นความเชื่อของเณรแอร์ก็เณรแอร์มีความเชื่ออย่างนั้นครับทุกคนมีความเชื่อครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะว่ามันจะมีทีมพ่อแม่ทีมลุงพลครับอ่ามันมีทั้งทีมพ่อแม่และทีมลุงพลต่างคนก็ต่างมีความเชื่อในในสิ่งที่ที่ตัวเองเชื่อ แล้วก็หลักความเป็นจริงเนี่ยเราหาเหตุผล หาเหตุผลให้ได้ว่า คนเรา เกิดมาเนี่ยต้องการสิ่งใด คนเราเกิดมาต้องการอะไร ทุกชีวิตเกิดมาก็ต้องเป็นเถ้าธุลีและผุยผง มิติแห่งความดีมิติแห่งหลักธรรมในการทำความดีเท่านั้นที่ทุกคนควรจะยึดหลักไว้แต่กับคดีน้องชมพู่เนี่ยมันก็ต้องพิสูจน์ไปตามพยานหลักฐานที่มีอยู่ครับจากเจ้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนจาก หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานพยานบุคคล และหลักฐานสำคัญที่ แต่ละบุคคลมีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นเหตุเป็นผลครับ ก็ ทุกคนได้ไปสาบานก็คือแสดงความจริงใจของแต่ละฝ่ายนะครับแต่ไอ้ส่วนที่เป็นความเชื่อว่าใครจะ ปักธูปกลับหัวใครจะปักธูปแล้วนู่นนั่นนี่ก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่ ให้มองในมุมความเป็นจริงว่ามันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับ แต่เราจะไปแย้งสังคมก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับเราจะไปแย้งแต่ ที่สุดสำคัญที่สุดก็คือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์จากทางเจ้าที่ตำรวจหลักฐานที่เป็นพยานปากบุคคลและก็หลักฐาน หลักฐานสำคัญที่ปีที่เจ้าหน้าที่มีอยู่ครับ ก็เมื่อไหร่ถ้าคดีจบลงก็ต้องรอทางเจ้าที่ตำรวจแถลงข่าวอะไรประมาณนี้ส่วนที่ว่าเคสว่าลุงพลเนี่ยมาปักธูปกลับหัวเนี่ยอ่าเขาได้ออกมาชี้แจงแล้วก็อธิบายให้แล้ว อ่ะประเด็นที่หนึ่งนะครับออกมาชี้แจงคือประเด็นที่หนึ่งที่ลุงพลปักธูปกลับหัวก็คือหมอปลาเป็นคนบอกนะครับว่าปักธูปกลับหัวแล้วอ่าผู้ที่ กระทำผิดในคดีเนี่ยจะได้มารับโทษโดยไวนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือว่า หลวงพ่อที่หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่บนวัดพันถ้ำภูผาแอกเนี่ยท่านแพ้ควันธูปอ่าลุงพลก็เลยไปเก็บธูปมาปักลงมาควันธูปมันเยอะอะไรประมาณนี้ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้คิดอะไรเพราะลุงพลนี่ใกล้ชิดกับท่านอยู่แล้วอ่าก็เป็นเรื่องที่อ่าดีไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ คิดอย่างง่ายๆว่า ตอนนี้ คือตัวลุงพลเองก็ได้อธิบายว่า คือ ทางครอบครัวน้องชมพู่อย่างพ่อน้องชมพู่มันมองหน้าลุงพลแปลกๆเหมือนมองแล้วแบบเหมือนมองแบบคือไม่พอใจอะไรประมาณนี้ลุงพลก็ต้องคือหลบเลี่ยงไม่อยากจะปะทะอะไรประมาณนี้แหละครับมันก็เป็นเรื่องที่ว่าน่าคิดอยู่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนจุดธูปอ่าที่ว่าเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่ ความเชื่อที่เป็นอย่างโบราณโบราณมาก็คือจุดธูปเนี่ยปักกับหัวเนี่ย มันก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ มันมองได้กว้างๆครับมองอย่าง หมอช้างเนี่ยเขาก็พูดกว้างๆครับเขาไม่ได้อะไรมากมายเขาก็บอกว่า คือการจุดธูปกลับหัวเนี่ย มันเป็นการที่แบบว่าสะกดวิญญาณ แต่เณรแอร์บอกว่าการจุดธูปกลับหัวเนี่ย มันเป็นการที่ว่ากลับคำสาบานอ่า ไม่ ไม่บริสุทธิ์ใจอะไรประมาณนี้แต่หมอปลาบอกว่าการจุดธูปกลับหัวก็คือการ ปักลงคือความหนักแน่นแล้วก็ให้อ่า สิ่งที่คนกระทำผิดอ่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันย้อนกลับให้คนกระทำผิดได้มารับสารภาพอะไรประมาณนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับใช้วิญญาณในการรับชมรับฟังแต่ ลุงพลก็ได้ออกมาชี้แจงป้าแตนก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วอ่าครับ กับที่ว่าลุงพลสวดตามคาถาไม่ทันไอ้สวดตามที่คำของตาชาญเขียนมานะสวดตามไม่ทันลุงพลชะเง้อดูแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ค่อยพูดไม่ไม่ค่อยพูดอะไรเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคือเขาอ่านลุงพลตามไม่ทันครับตาชาญเนี่ยกลางไอ้นี่ออกมาแล้วก็อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันแล้วลุงพลก็เลยบอกว่าพอผมอ่านไม่ทันผมก็มีสิ่งที่ผม คิดมาในใจหรือเขียนมาอยู่แล้วผมก็ออกไป สาบานข้างนอกคนเดียวอะไรประมาณนี้แล้วก็พูดให้ชัดเจน ถึงพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตอะไรประมาณนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานี่แหละอ่าครับ เอาง่ายๆมองอย่างเป็นเหตุเป็นผลลุงพลพูดพูดได้มีเหตุผลและถูกต้องครับผมอ่าตัวนั้นก็เป็นไปไทม์ไลน์ที่ลุงพลบอกครับอ่านักบุญพเนจรก็พลอยได้เกาะอ่านักบุญพาชิมก็พลอยได้เกาะกระแสของ ลุงพลไปด้วยอะไรประมาณนี้อ่าก็ต้องขอขอบคุณครับอะไรประมาณนี้อ่าก็เดินตามไทม์ไลน์ครับแค่ออกมาอธิบายแล้วก็สังคมได้รับรู้อ่าถ้าครึ่งครึ่งกลางๆสังคมก็จะคิดไปอีกแบบนึง ก็ถือว่าเป็น ทีมลุงก็ได้ใจครับทีมลุงอ่าแล้วก็ทีมพ่อแม่ก็ว่ากันไปอีกทีนึงครับยังไงก็ตามกันต่อครับกับคดีน้องชมพู่คดีที่เป็นปริศนารอหลักฐาน นิติวิทยาศาสตร์จากเจ้าที่ตำรวจครับพยานหลักฐานสำคัญอยู่ที่เจ้าที่ตำรวจครับก็ต้องตามเจ้าที่ตำรวจ ให้พบกับเป้าหมายที่สำคัญอ่าลุงพลก็ออกได้ออกมาแก้เรื่องว่าอ่าปักธูปแล้วนะครับอ่าก็ว่ากันไปครับก็ คนก็ต้องสงสัยนะครับอ้าวทำไมปักธูปกลับหัวเพราะว่าข่าวเขาออกมาอย่างนั้นนะฮะแต่ลุงพลออกมาอธิบายนู่นนั่นนี่แล้วหมอปลาเป็นคนออกมาว่าเออหมอปลาเป็นคนบอกเองก็เป็นความเชื่อของหมอปลาครับเป็นความเชื่อของหมอปลาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของหมอปลาครับมันมันไม่ได้เป็นความเชื่อ ที่ว่าเราจะไปเชื่อคือใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับคนในสังคมเชื่อในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดี มันก็จะส่งผลสำเร็จครับ อ่านะโมพุท ธายะสะสุมัง อ่านะโมพุทธายะสะสุมัง ครับผม อ่าฮะ อืม ข้าวแกงยี่สิบบาทครับข้าวแกงนี้รสชาติอร่อย รสชาติอร่อยมาก อือหือ อือหือ เจ้าบ่าวครับ
เอาสามอย่างใช่ปะ เอา เอาสองกล้อง
อืม
เอาผัดเครื่องในแล้วก็
อร่อยมากครับ
ผัดผัก แล้วก็
นะโมพุทธายะสัสสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ ขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นักบุญพาชิมด้วยนะครับ
อีกกล้องหนึงแล้วก็เอา ผัดปลาดุก แล้วก็ไข่